สวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีครับ
พอใจคะ
สวัสดีครับ เรามาถ่ายเพลงปิ๊ดปี้ปิ๊ดนะครับของน้อง
เวอร์ชันน้องพอใจพอใจครับ
เวอร์ชันน้องพอใจค่ะ
เออ
เอ้าทำไมไม่ที่เป็นกระต่าย
พอตุ่ม อ๋อผมเป็นกระต่ายอยู่แล้วครับใน เอ็ม วี แต่ว่าตอนเต้นผมไม่
อ๋อ
ไม่
ได้ใส่กระต่าย
น้องก็เป็นกระต่ายใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ อันนี้กระต่ายครับนี่
ชมพู
เดี๋ยวนะไปดูตัวข้างหลัง
กระต่ายย้อมแมวครับ
อ๋อแมงตับเต่าอยู่นี่ก็มีเหรอคะ
มาครับ
มาเหรอ
ครับ มาจากสกลนคร
ที่นี่ที่ใด
ที่กาฬสินธุ์ครับ
บินมาครับ
กาฬสินธุ์เหรอ
บินมา
ใช่ครับ เต่าคลานมาถึงกาฬสินธุ์ใช่ครับ
โอ้ แมงตับเต่าบินมา
ใช่ ผมก็คานมา
มากับเต่าครับ
มากับ ผมก็มากับแมงจับเต่าครับ
ใช้เวลากี่วันครับเดินมา
ประมาณกี่วัน
สามสัปดาห์ครับ
อ๋อสัปดาห์
เหรอ
ถึง
ครับ
นี้นะครับ
ทีนี้เรามาดูเป็ด เป็ดบินมาเหรอครับ
สวัสดีครับ
เป็ดบินมาเหรอครับ
ผมบินมาจากทิศตะวันออกเฉียงใต้
เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบ
ของเอเชียตะวันตกเฉียงเหนือครับ
โอ้โห
เอ๊
สุดยอดเลย
ความรู้เยอะ ความรู้เยอะ ความรู้เยอะ
ความรู้เยอะครับ
สรุปแล้วพากันนั่งรถมานะ
กดติดตามด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อันนี้เรามาถ่ายตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับผมก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ที่ช่อง YouTube
เอ็
เอ็มที
เอ็ม ที
มที
แชนแน
Channel
ล ไปก่อนนะ